สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอาจารย์วรุณีจาก VAC แนะนำคนทำ ISO จะมาพูดคุยทำความเข้าใจกับบทบาทของความเป็นหัวหน้างาน ในการที่จะมีส่วนรับผิดชอบต่อความปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือคนที่จะมาเกี่ยวข้องกับเราค่ะ เวลาพูดถึงการทำงานนะคะ สิ่งหนึ่งที่มันขาดไปไม่ได้เลยในการสร้างงานนั่นคือคำว่าอันตรายนะคะ เราจะสร้างงานไปด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็ตามที หากมันมีการอยู่กับงาน การเคลื่อนไหวนะคะ หรือการที่เราจะต้องมีการไปสัมผัสกับเครื่องมืออุปกรณ์ เครื่องจักร การเคลื่อนย้าย การยก การย้ายสารเคมีนะคะ หรือไม่ก็คือในเรื่องของการที่เราเองเราอาจจะมีความเครียดทางด้านจิตใจ ทุกอย่างมีอันตรายหมดค่ะ อันตรายถามว่าเป็นของใคร อันตรายอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของเรา ถ้าเราเป็นหัวหน้างาน ขอบเขตความรับผิดชอบของเราแค่ไหน ก็ขอให้เราให้ความสำคัญกับการที่เราจะมีการป้องกันในเรื่องของอันตรายที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเรานะคะ ลูกน้องของเรากำลังอยู่กับอันตราย ลูกน้องของเรากำลังเผชิญกับความเสี่ยง แต่ถ้าเป็นคำว่าเจ็บ มันอาจจะยังไม่เกิด ไม่เกิดก็ใช่ว่ามันจะไม่เกิด เพราะตอนนี้มันไม่เกิด เดี๋ยวมันก็จะเกิดเอง ถ้าการควบคุมมันไม่มีหรือมันยังไม่ดีพอ ถ้าวันนี้คุณใส่ใจกับคำว่ารับผิดชอบต่อการสร้างผลงานด้วย productivity ที่สูง เรามาช่วยยื่นความเป็น safety ให้ดีกับลูกน้องของเราหรือผู้ที่มาเกี่ยวข้องในการทำงานกับเราด้วยดีไหม วันนี้เรามาเน้นกับความมุ่งมั่นที่จะมีการปกป้องนะคะในเรื่องของคำว่าการบาดเจ็บและความเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็คงจะต้องกลับเข้าไปที่แล้วงานของเราเราต้องดูแลอะไรคำว่าอันตรายมันจะมาจากสองคำนั่นคือ 1. Unsafe condition คือสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย กับ 2. Unsafe action ก็คือการกระทำที่ไม่ปลอดภัย แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามทีทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้สภาพของการบริหารงานด้วยคนทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นหัวหน้างาน unsafe condition อย่างใช้คำว่าการที่คุณไม่สะสาง ไม่สะสางมันเกิดจาก unsafe action แล้วมันไปสร้าง condition ที่ทำให้เกิดอันตรายได้จริงหรือเปล่า กฎเกณฑ์นะคะกับการที่เราต้องการจะสร้างความปลอดภัย ฝากนะคะ คุณเป็นคนสร้างไม่ใช่ safety เป็นคนสร้าง เพราะฝ่ายงาน safety จะสร้างลงไปถึงระดับกิจกรรมหรือระดับ process ไม่ได้ อย่างมากเขาก็สร้างได้แค่ Work Permit การขออนุญาตทำงาน หรือไม่ก็คือพวกการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล การเตรียมความพร้อมและรับมือกรณีฉุกเฉินนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการที่เราจะมีการกำหนดขั้นตอนการทำงาน รู้จักเตรียมงาน รู้จักจัดสภาพแวดล้อมในการทำงาน จนถึงการรู้จักเคลียร์งานให้ทุกอย่างเกิดในสภาพที่กลับมาสู่ความพร้อมในการทำงานในครั้งต่อไป คนทำงานวันนี้ลูกน้องของท่านเจ็บหรือยัง ป่วยหรือยัง ถ้ายังเราก็คิดว่าเออมันยังปลอดภัยอยู่จริงไหมคำตอบไม่แน่ค่ะ เพราะทุกคนต้องเริ่มจากคำว่าไม่เคย งั้นวันนี้เรามาช่วยกันในการเป็นหัวหน้าที่มีความใส่ใจ ในการสร้างงาน สร้างคน สร้างรูปแบบการทำงาน จัดสภาพแวดล้อมในการทำงาน ส่งเสริมความเต็มใจในการปฏิบัติงาน รวมทั้งเราเอง เราเคยรับรู้ไหมว่าอันตรายที่มี มีแล้วมันเปลี่ยน วันนี้อาจจะมีอันตรายตัวนี้ แต่ความเสี่ยงเป็นระดับหนึ่ง พรุ่งนี้สภาพเครื่องจักร สภาพแวดล้อม สภาพบุคลากร มันอาจจะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้น แล้ววันนี้คุณใส่ใจกับการที่จะรับรู้ สายไฟที่มันเกิดการชำรุด วันนี้ยังคงปล่อยให้พนักงานทำงานต่อไป หรือจะรอให้เขาโดนไฟดูดไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นฝากในเรื่องของการเป็นหัวหน้า ทุกอย่างเราต้องรู้จักปรับตัว ปรับปรุงให้มันดีขึ้น ความสามารถของลูกน้องอยู่กับลูกพี่ค่ะ ลูกน้องทำไม่เป็น โทษลูกพี่ค่ะ ลูกน้องเป็นแล้วไม่ทำก็ยังต้องโทษลูกพี่ค่ะ เพราะวันนี้ลูกพี่ทำไมปล่อยปละละเลยอย่างนั้น เราใส่ใจ เรามุ่งเน้น เราพัฒนา เราเห็นคุณค่าของความเป็นคน คุณค่าของการส่งมอบคำสั่ง ไปพร้อมกับคำว่าความหวังที่เขาต้องการจะมีความปลอดภัย ยื่นให้เขาสิคะ แล้วเขาจะได้ยื่นผลงานออกมาให้เรา ไม่ต้องมานั่งหยุดงาน ไม่ต้องมานั่งสอบสวนอุบัติเหตุ และก็เป็นรอยยิ้มที่เรามีให้แก่กันและกัน กับคนเป็นลูกน้อง กับคนเป็นผู้บริหาร กับคนเป็น safety แล้วเราก็จะได้สบายใจกับการที่จะมีวินัยนะคะ จะได้มีอนาคตการเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี และทำให้ความมุ่งมั่นที่คุณภาพดี ความปลอดภัยเกิด เราก็จะได้เป็นลูกพี่ที่มีคุณภาพค่ะ ขอบพระคุณค่ะ